ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาชาวยูทูบที่เคารพรักยิ่งครับ พบกับผมเก่าพี่น้องกับช่องคนสร้างงานกับช่วงสงกรานต์นะครับเนาะ ช่วงสงกรานต์จะมีรถมาให้เบิ่งอยู่2คันนะครับอยู่2คันคันหนึ่งเคยลงไปแล้วนะพี่น้องเคยลงไปแล้ว แต่ว่ายังขายบ่ได้ ยังอยู่คือเก่าพี่น้องเดี๋ยวก็สิมา อัพลงเลยในคลิปนี้นะครับ เป็น2คันเลยคันแรกนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเป็นตัวของ รถเก๋งนะพี่น้องเอาเป็นรถเก๋งก่อนนะพี่น้องรถเก๋งเป็นตัวของ Honda Civic นะครับนะHonda Jazz ครับ Honda Jazz เดี๋ยวกลับกล้องกันหนึ่งครับ สิให้เบิ่งสภาพ ภายนอกโดยรวมก่อนนะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะประมาณนี้ เดี๋ยวตัวนี้มันหลุดนะพี่น้องมันแตกเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวราคาเดี๋ยวสิบอกทีหลังนะพี่น้อง เอาสภาพโดยรวมก่อน สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้ ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างดีครับแอร์เย็นนะพี่น้องแอร์เย็นช่วงล่างดี สีใสๆครับสีใสเลยสียังใหม่ๆอยู่เลย ทะเบียนก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวแผงประตูเดี๋ยว เปลี่ยนให้นะครับเนาะเดี๋ยวซ่อมให้
มือเปิด
มือเปิดนะครับเมืองข้างในนะครับเนาะ ข้างในรถยังไม่ได้ล้างนะครับเนาะยังไม่ได้ล้างกับประมาณนี้นะครับถ่ายให้เมืองเลยนะครับรถถึงมากอะ มาสภาพใดก็ถ่ายเมืองก่อนนะครับท่านได้ล้าง เบาะบ่ขาดนะครับเนาะ เบาะดีครับแอร์เย็นช่วงล่างรับประกันนะครับเนาะพวกแอร์พวกเบาะ เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เกียร์พวกนี้รับประกันหมดครับ เรือนไมล์ก็อยู่ที่180,000นะครับแอร์ยังเย็นพี่น้อง แอร์ยังเย็นเลย วิทยุมีฟังนะครับเนาะวิทยุมีฟัง มีตัวจับโทรศัพท์ให้นำ ก็ประมาณนี้เลยรวมเป็นเกียร์ออโต้นะครับเนาะออโต้ สอบถามเพิ่มเติมก็สิถิ่มเบอร์โทรไว้ให้นะครับเนาะสิถิ่มเบอร์โทรไว้ให้ มาเบิ่ง เบาะคนโดยสารนะครับเนาะเบาะคนโดยสารด้านหลัง เบาะบ่ขาดนะครับเนาะเบาะบ่ขาด กระจกไฟฟ้านะครับใส่ได้4บานครับขึ้นลงปกติ ข้างหลังนะครับเนาะ ข้างหลัง ก็ประมาณนี้สิรีวิวแบบไวๆจักหน่อยนะครับเนาะเอาไวๆจักหน่อย ถ้าพี่น้องสนใจหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้นะครับเนาะ เข้ามาเบิ่งก็ได้นะอยากเห็นตัวจริงก็เข้ามาเบิ่งก็โทรสอบถามเบิ่งครับ ราคาก็พูดคุยกันนะครับเนาะ ก็เข้าใจนะครับ ว่าคนซื้อก็อยากได้ราคาถูกก็ จังเข้ามาพูดคุยหรือว่า ต่อรองกันได้นะครับ ตัวนี้นะครับปักราคาไว้อยู่ที่ 78,000 บาทต่อรองได้นะครับเนาะต่อรองได้พี่น้องสนใจก็อยากเห็นตัวจริงแต่ว่า รับประกันได้เลยนะครับ ว่ารับประกันได้เลยว่าเครื่องยนต์ดีเกียร์ดีนะครับแอร์เย็นครับ บ่มีปัญหานะครับ ความร้อนบ่มี ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับตัวแจ๊สตัวนี้ มาเบิ่งตัวที่สองเลยนะครับเนาะตัวที่สอง เป็นโตโยต้าไทเกอร์ตัวนี้นะครับยังคือเก่าพี่น้องยังเก่าอยู่ ราคา อยู่ที่ 80,000นะครับเนาะ80,000ต่อรองได้คือกันครับ คือว่าราคาสองตัวนี้นะครับบ่หนีกันพี่น้องบ่หนีกันครับ ตัวหนึ่ง78,000นะครับเนาะ ต่อรองได้ ตัวนี้80,000ต่อรองได้คือกันนะครับเนาะต่อรองได้คือกัน พี่น้องสนใจอยากได้รถเก๋งหรือรถกระบะไปใช้งานนะครับเนาะแล้วแต่ นะครับว่าพี่น้องเอาไปใช้งานเกี่ยวกับอิหยังก็ คิดเบิ่งเนาะพี่น้องว่าคันอยากได้รถเก๋งไป ขี่เหตุการณ์เหตุงานนะครับ หรือว่าอยากได้รถกระบะไปขนข้าวขนของนะครับเนาะ ก็ มาเบิ่งตัวของตัวโตโยต้าไทเกอร์ตัวนี้เป็นเครื่อง3,000นะครับ เป็นเครื่อง3,000รับประกัน พวกเครื่องยนต์นะครับ เกียร์บ่มีปัญหาแน่นอนครับ แอร์เย็นครับ เพลงมีฟังพี่น้องเพลงเพราะนะครับ ตัวนี้ ติดตู้ทำเครื่องเสียงมาแล้วเบาะเป็นเบาะหนังครับเบาะหนังเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ธรรมดา เช็คให้หมดทุกอย่างนะครับ พวกช่วงล่างพวก ต่างๆนะครับเนาะพวก แอร์พวกหยังคือว่าใช้งานได้ปกติบ่มีคัสซีผุบ่มีนะครับเนาะ กระบะเป็นแม็กไลเนอร์นะครับปูไว้ให้นำ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับรถสองคันนี้ถ้าพี่น้องสนใจก็ตามเบอร์โทรที่ผมถิ่มให้ไว้นะครับเนาะ หรือมาเบิ่งรถได้ที่อำเภอบำเหน็จณรงค์จังหวัดชัยภูมิ พ่อค้าเขาเจ้า คนขายเขาเจ้าเว้าง่ายพี่น้องเข้ามาต่อรองกันได้นะครับเนาะ อยากเห็นตัวจริงก็ เข้ามาเบิ่งหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้แล้วก็ อาจจะมีการ add ไลน์คุยกันได้นะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับ มื้อนี้ก็สิพ้อกันช่วงสงกรานต์นี้ก็สิ หลังสงกรานต์พี่น้องจั่งสิพ้อกันใหม่กับรถรานะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องคนสร้างงานนำเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ